มันจะได้เป็นสิริมงคลมันจะได้เรียกชื่อเรียก
สวัสดีค่ะ
อะไรให้เราได้
น้องน้ำเพชร นี่เป็นไงมั่ง เราเจอกันวันแรกเลย เจอปุ๊บก็ชอบปั๊บเลย ใส่กระโปรงสีชมพูด้วย แล้วก็มีชุดใหม่ด้วย ซื้อชุดใหม่ อุ๊ยอุ๊ยตกตกตก
ให้มันวิ่งเล่นในห้องก็ได้ไม่ใช่
ได้ เหมือนไอ้ดูไง
อืม
ฮะแล้วดื้อด้วย
ก็เหมือนให้ดูไง เข้ม
น้ำเพชร
อ้าวจบพอดีเลย
ยังไม่จบเฮีย ดูต่อให้หนูด้วยตอนนึง
อันนี้ตอนที่เท่าไหร่อ่ะ
ตอนที่สิบ
สิบสอง
สิบ สิบสอง ดูตอนที่สิบสามอ่ะ
ไม่เอาดูพูดให้ออสอ่ะ
ไม่เอา เออ ก็ได้ ดูหน้ามันดิ อ่าแถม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 
ไม่ข้าวเหนียวเฮียอยู่ไหนวะ
นี่ เดี๋ยวเอาสแตมมาติดด้วยอุ้ย หูตั้งแล้ว ที่แรกมันอยู่ในกล่องมันเลยนี่ ตอนนี้หูตั้งละ หูชี้ละ อ่า ตัวแค่หยิบมือ ปัก ทำให้คนรู้ว่าตัวมันเล็กมาก แต่ถ่ายแล้วมันเหมือนตัวใหญ่ น้ำเพชรค่ะ น้ำเพชรค่ะ ว้าย <laughs> ตกเลย ฝันดีนะคะ น้ำเพชร เมื่อกี้หนูพูดน้ำเพชรหรือเปล่าวะ น้ำเพชรหรือน้ำพลอย น้ำเพชรเหรอ โอเค ลืมชื่อแล้วไม่ใช่เหรอ ไปก่อนนะ น้ำเพชรหันมาบ๊ายบายก่อน เฮโล อ่า จะไปหาคิตตี้ตรงนั้นนะสิ บ๊ายบายค่ะ